ฟูจะเป็นทั้ง เอ็น จี แล้วก็เป็นบลิงแล้วก็เดี๋ยวเป็น <laughs> teume ด้วยเพราะต้อง stream น้องบอยไปด้วยนะครับทุกคนอุ้ยมึงมันมี treasure พอดีเลย ลงอันนี้แหละ <laughs> ขี้เกียจตัดอยากถ่ายคลิปแบบไม่ต้องตัดอ่ะขี้เกียจ cut footage รูปนี้น่ารักมากอ่ะ เลือกรูปดีอะไรดี
ฮันโน
ถ่ายไว้ก่อนเป็นหลักฐานว่าหลงอยู่ตอนเนี้ย และภาพข้างหน้าดูเหมือนไม่น่ารถวิ่งได้เลยอะ
เราเราต้อง เพื่อนเราต้อง
ถึงแล้วทุกคน เออดีใจอ่ะพี่ซึ่งอยู่หน้าร้านแล้วอ่ะ ไหนมีรับคนละครึ่งปะ <laughs> สวัสดีครับทุกคนตอนนี้คนอยู่กับฟุกในช่องsiiwaruแบบนี้วันนี้จะเป็น vlog น้องส้มโอใช่ไหม
แสดง
โอ้ย <laughs> พ็อปแน่นมากทุกคนวันนี้ฟุกจะพาฟุกจะเป็นทั้ง เอ็น จี แล้วก็เป็นบลิงแล้วก็เดี๋ยวเป็น teume ด้วยเพราะต้อง stream น้องบอยไปด้วยนะครับทุกคนไปเดี๋ยวเข้าในร้านดีกว่าตอนนี้มาเฟ่พี่ฮีซึงแล้วจ้า
ไม่เราจะขึ้นไปก็ได้เนี่ยอีกไม่ต้องรอแล้วขึ้นไปเลย
<laughs> ก็คือไม่รอเพื่อนอะไรแล้ว
เจอเจอกันเลยไม่ต้อง
เอออันนี้สมาชิกของเราตอนนี้ ตอนนี้ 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 แต่ว่ามาเฟ่พี่ฮีซึงนะ แต่ว่าเอามาแค่แบบเจจองวอน
อุ้ยเอาเอาพี่พีสึง
พี่ก็มีเต็มไปหมดเลย
ซองฮุนแล้วก็
<laughs>
เจจองวอน
เจจองวอนก็ต้องมาเหมือนกัน
เพราะเขาเป็นแฟนกัน
น่ารักอ่ะ อันนี้น่ารักจริงๆมันเป็นอะไรอ่ะ
หล่อทุกคน ขนาดนี้
ขโมยบัมดิ เฮ้ยไม่กล้าเปลี่ยนหน้าเขาเขาคงแบบจัดไปแล้วแหละเฮ้ยเขาแต่งร้านน่ารักอ่ะ รูปนี้น่ารักมากอ่ะ เลือกรูปดีอะไรดี เจตองวอเจตองวอ ไปทุกคนขึ้นชั้นสามกันดีกว่าไปจ้ะ นี่ นี่ เริ่มขึ้นมาก็คือโอ้ยข้างบนโอ้ยแค่เห็นแค่นี้ก็นี่แล้วพอ <laughs> เร็ว มันแค่ข้างบนอ่ะ ไปพูดนำไป อุ้ยพี่อยากถ่ายสองข้างอ่ะ เป็นรูปแบบตอนเด็กอุ้ยนั่งแบบว่าทำธีมไหม แบบตั้งแต่เด็กจนถึงแบบไล่แบบไปโตอะไรเงี้ย
ดีอ่ะ
เออจนแบบว่าขึ้นมานี่แบบโอ้น่ารักอ่ะ เฮ้ยข้างบนน่ารักมาก ข้างบนน่ารักมากเลย เฮ้ยข้างบนน่ารักมากเลยอ่ะ นี่รูปนี้รูปนี้ดีมากรูปนี้ดีมากรูปนี้ดีมาก เห็นไหมทุกคนเห็นไหมเห็นหน้าฟุกไหมโอ้ยอ๋อเป็นจองอูอันนี้เป็นจองอู เอออันนี้เป็นจองอูมาถ่ายคลิปรอกับพี่ซึงดีกว่าทุกคนคือจะบอกว่าคลิปนี้ใช่ป่ะเป็น vlog ที่แบบไม่ได้ถ่ายมานานมากคือจะบอกว่าฟุกอะไปผ่าตรงนี้มาเห็นป่ะฟุกไปผ่าไฝตรงนี้มานะครับทุกคนก็คลิป react อะไรเงี้ยอาจจะแบบโหลดไปนิดนึงอาจจะไม่ค่อยได้ถ่ายเพราะว่ามันแบบเวลาถ่าย react ใช่ป่ะมันจะเจ็บแผลทุกคนช่วงนี้อาจจะแบบถ่าย vlog เยอะขึ้นอะไรเงี้ยมาเที่ยวไปนู่นไปนี่ไปนั่นก็จะถ่าย vlog มาฝากนะครับทุกคนอย่างวันนี้ วันนี้ก็เป็นเอนจีนด้วยแล้วก็เป็นบิงด้วยแล้วก็เป็น teume ด้วยนะครับทุกคนจัดเต็มไปเลย พามางานวันเกิดพี่เขา มาแอบตากแอร์ทุกคน แต่ว่าพวกแบบพวกน้องอยู่ตรงนู้นนะนนนนพวกน้องอยู่ตรงนู้น ขอมาแอบตากแอร์หน่อยก็ฟุกอะจะไปดูแบล็คพิงต่อใช่ปะก็เลยใส่เสื้อสีชมพูมาแล้วคือไม่ดูอากาศประเทศไทยเลยคือใส่แขนยาวมาใช่ปะใส่แขนยาวมารองเท้าหุ้มข้ออีกทุกคน ร้อนให้สุดไปเลยวันเนี้ย แล้วแผลก็ยังไม่แห้งเข้าใจไหม <laughs> ขอตากแอร์ก่อน มาทุกคนตอนนี้ฟุก move มาแล้วจากเมื่อกี้สามย่านมิตรทาวน์ใช่ป่ะแถวสามย่านมิตรทาวน์ตอนนี้มาเซ็นทรัลเวิลด์แล้วตอนแรกว่าจะแบบเอ้ยชิลๆหรือเปล่าตอนนี้เริ่มจะรีบแล้วเพราะว่าเมื่อกี้รถติดต้องไปดู Blackpink The Movie เดี๋ยวหาโรงหนังก่อน อืมมันออกจากคอนเลย ตอนแรกก็ยังดูไม่ออกเท่าไหร่ว่าแบบเออมาดูแบ็คพิงหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าอาจจะแค่อยากใส่สีชมพูแต่ว่าอ่ะพอดูเสร็จได้โพสได้โพสอะไรอย่างงี้เนี่ยรู้แล้วว่าแบบเออมาดูแบ็คพิงโอเคจบอุ้ยมึงมันมี treasure พอดีเลย ขอยืนตรงนี้ก่อนทุกคนตอนนี้โฟกอยู่ที่สยามพารากอนแล้วแล้วโฟกก็มาเจอ yg Test ด้วยครับทุกคน แล้วก็เจอน้องสมด้วย ไปเดี๋ยวพาดูรอบๆดีกว่า มีเอ้ยมีบงด้วยอ่ะ เออ มีแค่นี้หรอเฮ้ยตรงนี้ก็มี เออของวินเนอร์ เออไม่เคยมาเลยที่สยามพารากอนนะครับทุกคนโซน บี เทน ชั้นที่สาม นี่ เออวันนี้เป็นติ่งไปหมดเลย นี่มาดูน้องสมดีกว่า แต่ว่าของไม่ค่อยมีอะไรแล้วนะนี่ทุกคนเดี๋ยวผมจะพาไปซื้อร้านที่ขาย frame card แบบราคาถูกกว่าในทวิตนี่พูดเลยก็คือร้านนี้ อยู่สยามสแควร์วันนะครับทุกคนตรงข้ามกับสตาร์บัคนะเดี๋ยวไปดู frame card ดีกว่าตอนแรกคิดว่าที่เนี่ยแพงกว่าแต่ว่าสรุปแล้วมันถูกกว่าอันละสองร้อยยี่สิบบาทที่เจอในทวิตอะคือมันแพงกว่านี้ถ้าใครมาสยามสแควร์วันก็ลองมาร้านนี้ หันไปดู ร้านนี้นะทุกคน หรอแต่กูชอบกินนะ กูกินทุกอย่างเลย หมดแล้วทุกคน ทุกคนเราเพิ่งรู้ว่ามันเป็นร้านเดียวกับทาคาบี้แบบทาคาบี้กระทะร้อนอะที่ทุกคนเห็นมันประมาณนี้ใช่ปะสามอย่างใช่ไหมเออเจ็ดร้อยกว่าบาทอะทุกคนราคาก็สูงประมาณนึงแต่ว่ารสชาติก็คือกลางๆพูดกันตรงๆบอกกันตรงๆแล้วแต่คนชอบด้วยโอเคไหมอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวคือถ้าเป็นราคานี้ก็ลองไปดูร้านอื่นอาจจะบางคนอาจจะชอบกินอย่างอื่นมากกว่านี้แต่ว่าร้านโล่งก็เป็น feel เกากรุบๆดูดิ เกาปะไม่เคยไปเหมือนกันก็ไม่รู้คือมันมีอันนั้นก็เลยรู้สึกว่าเอ้ย feel เกาแหละเออแต่จริงๆก็คือไม่รู้หรอกก็ไม่เคยไปเหมือนกัน อันนี้คือมาลองกินครั้งแรกเหมือนกันแล้วก็เพิ่งรู้ว่ามันเป็นร้านเดียวกับทาคาบี้แต่ว่าที่เนี่ยใต้ลีโดนะครับทุกคนไม่มีแบบผัดร้อนสรุปคลิปนี้ footage ที่ยาวที่สุดก็คือตอนนี้แล้วก็ footage ตอนกินนะครับทุกคนประมาณนั้นวันนี้ที่ไปดู The Show มาใช่ไหมกะจะหาร้านอาหารนั่งที่แบบไม่ต้องปิดแมสพูดเพราะว่าเสียงมันจะแบบเสียงมันจะเบาใช่ไหมที่ไปดูไม่ได้ The Show เมื่อกี้พูดว่า The Show ใช่ไหมที่ไปดู Blackpink The Movie มามันก็เป็น feel แบบว่าเหมือนครบรอบห้าปี Blackpink ใช่ไหมแล้วก็จะมี The Show เออ The Show คอนเสิร์ตอะคอนที่เป็นออนไลน์อะตัดมาแบบรวมไว้เยอะหน่อยส่วนใหญ่จะเป็น The Show แล้วก็ชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือที่เขาเหมือนแบบเอาคลิป Stage World Tour มารวมกับ The Show แบบตัดสลับกันอะไรเงี้ยเป็นเหมือน feel แบบ stage mix ประมาณนั้นมันก็ไม่ได้เป็น The Show จ๋าขนาดนั้นก็มีมีซีนที่แบบนั่งรวมกันนั่งร้องเพลงสัมภาษณ์แบบพูดคุยว่าแต่ละคนอะไรเป็นยังไงบ้างมีความคิดอะไรทัศ ทัศนคติยังไงประมาณนั้น ก็มีประมาณนี้แหละ แต่ว่าส่วนใหญ่ตั้งแต่เริ่มกับตอนจบอ่ะจะเหมือนกันก็คือเป็นเหมือน stage mix ของ The Show กับ World Tour ประมาณนั้นครับทุกคนแล้วเขาเขาจะพูดถึงแบบว่าครบรอบ ห้า ปีแล้วเติบโตมานู่นนี่นั่น แต่คือลิซ่าซีนเยอะอยู่แบบพูดไทยเยอะมากอะไรเงี้ยก็คือน้ำตาแตกไปเลยประมาณนั้นนะครับทุกคน วันนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้วมาปิดภารกิจติ่งกันแค่นี้ หรือว่าถ้าจะไปไหนต่อเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกนิดนึง ว่าจะไปแวะร้านของติ่งหรือเปล่าเดี๋ยวอาจจะแวะเข้าไปดูให้สักนิดนึงนะครับทุกคนที่แบบร้านใต้ลีโดที่แบบอยากแนะนำเผื่อแบบใครมามาเดินเล่นนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้ แล้วก็ต้องอย่าลืมอะไร อย่าลืมกด subscribe ฟุกด้วยกดกระดิ่งไว้ด้วยอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับทุกคนเสียงในคลิปนี้ก็ประมาณนี้ภาพประมาณนี้ถ่ายด้วย iPhone ทั้งหมดเลยโอเคไหม ไว้เดี๋ยวช่วงนี้จะกลับมาถ่าย vlog ให้มากขึ้น เพราะว่าเริ่มออกไปไหนมาไหนได้ เริ่มแบบมีเฟ่เฟ่ติ่งนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยกี่ด้อมอะไรเงี้ยถ้าไปก็จะถ่ายมาฝากนะครับทุกคน เขารู้เพราะเมื่อกี้บ่นว่าไปดูแบบ Blackpink the movie มา เขาเลยเปิด ลงอันนี้แหละ <laughs> ขี้เกียจตัด อยากถ่ายคลิปแบบไม่ต้องตัดอ่ะขี้เกียจ cut footage กูชอบท่านี้มากเลยอ่ะ เออเขาเป็น yg Stan ทุกคน ตอนแรกคือเป็นเพลงไอคอน ตอนแรกเป็นไอคอน แล้วพอจบไอคอนก็คือเป็นต่อด้วยลาลิสาใช่ปะ แล้วก็เป็นมันนี่แล้ว รอดูเผื่อมี treasure มาเดี๋ยวถ่ายให้ดู นี่นะครับทุกคนร้านนี้ฟุกขอแนะนำแบบราคาไม่แพงราคาไม่แรงอะไรอย่างนี้ ถ้าใครมาดูก็เข้ามาดูในร้านได้ ตอนนี้ที่มามีบั้มน้องสมด้วย แต่ว่าถ้าใครอยากดูแบบออนไลน์เขาก็มีขายตามนี้จ้า บ๊ายบาย